ไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมเจอกับปราสาทชัยสิทธิ์จอมยุทธพิกัดน้ำหนัก107 ปอนด์ครับ
ดูน้ำพุนี่เริ่มจะเดินเร็วมากกว่าเดิมเอาหมัดไปครับ ยืนคุยไม่ได้ครับแหมรุ่นน้องแกยาวเหลือเกินครับยัดเข้าไปครับโอ้โหกระทุ้งเข่า ติดตัวไหมแหมโอ้โหระยะเข่านี่แทงน่ากลัวเลยนะครับปราสาทชัย107รูปร่างดีเหลือเกินครับน้ำพุพยายามจะตัดเวทีให้แคบตอนเข้าไป ซ้ายมาครับน้ำพุคืนด้วยหมัดต่อยลำตัววงในตี
โอ้โหดูครับ ว่าคู่นี้นี่ฝ่ายแดงได้เปรียบกระดูกประสบการณ์แต่ว่ารูปร่างน้ำเงินดูดีกว่านิดๆเพราะฉะนั้นตอนนี้มาคิดไม่ออกเลยครับมาไปทางไหนไปทางไหนน้ำพุวงในมาเหนียวไว้โอ้โหแต่ว่าดูปราสาทชัยแกก็ยัดมาครับโอ้โหแต่ละเม็ด
เรียกว่าแต่ละเม็ดนี่เห็นชัดเจนนะครับเพราะตัวใหญ่ด้วยน้ำพุก็ไม่ยอมนะครับมีลูกไล่แขนขวางแล้วก็แทงสู้เหมือนกันและยังคงเดินตลอดมีหมัดมีศอกปราสาทชัยจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับโอ้โหมาแต่ละเม็ดก็เนื้อเหมือนกันน้ำพุ จะไปชกตั้งรับไม่ได้นะครับดูน้ำพุครับเก๋าเกมจริงๆโอ้โหหมัดก็มีนะครับเอาปราสาทชัยบอกต่อยมาอีกเดี๋ยวก็รู้นะครับท้าทายกันแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้น
พี่ต่อยมาเลยครับน้องบอกอ้าวแม่เจอกระตุกหักพวงมาลัยครับ
พยายามจะใช้ความใหญ่นะครับเข้าบทน้ำพุมาชกในเกมตั้งรับแล้วก็อาศัยเก่านะครับโอ้มีเขี่ยล่างมีหมัดมีแข้งคอยสกัดเอาไว้ตลอดดูว่าจะไล่จนมุมหรือเปล่ามาถึงตอนนี้ปราสาทชัย
สลับกันบ้างนะครับน้ำพุเดินมา3ยกครับยกนี้ชกจังหวะ2ปราสาทชัยก็เดินครับเดินแล้วเสียบได้ไหมคือคำถามแหละครับกรรมการแยกมาครับเดินเกมเร็วเลยนะครับรุ่นน้องช้าไม่ได้แล้วครับอ้าวศอกมาครับยัดเข่าโอ้โหแต่ว่าวันนี้น้ำพุนี่มีหมัด บวกกันไปเอาละครับเอาละครับใครอยู่ใครไปใครหล่นใครหลับครับมาล็อกได้ล็อกได้ตีได้ไหมตีได้ไหมมามันใกล้เชือกมันใกล้เชือกครับ
โอ้โหมาถึงตรงนี้ครับ มากองเชียร์มวยตัวใหญ่บอกว่าเชียร์มวยตัวใหญ่ได้เปรียบตอนนี้มารอลูกได้เปรียบอยู่รอลูกได้เปรียบอยู่ FC ของปราสาทชัยนี่ครับมาเริ่มผลงานดีขึ้นโอ้แต่ว่าน้ำพุเก่าเหลือเกินกรรมการแยกออกมาก่อนครับ
เรียกว่าต้องชนตลอดนะครับไปยืนคุยไม่ได้ดูน้ำพุชกได้ทั้งบูทั้งบุญเลยนะครับไฟนี้ถือว่ามีการเตรียมตัวฟิตซ้อมมาดีแล้วก็จะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่านะครับยกต้นๆนี่เดินเบียดท้าดวลเลยครับพอตอนนี้นี่ดูจะมั่นใจออกมาคุมเกมมีลูกทีบออกซ้ายทีขวาทีมีหมัดมีศอกสลับเอาไว้ถือว่าจะเป็นงานหนักของปราสาทชัยแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
อึดอัดเหมือนกันนะครับปราสาทชัยพอตีแต่ว่าเนี่ยจังหวะตีมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับตีไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับปราสาทชัย อาวุธลับอาวุธหนักๆต้องมาแล้วนะครับถ้าจ้องจะวิ่งไปตีเข่าอย่างเดียวนี่โอ้น้ำพุแกเห็นหมดแล้วพอเข้าในแกรวบเลยครับล็อกเลยครับ
โอ้โหนะน้ำพุนี่วันนี้เข้าไหนก็ล็อกเอาไว้วงนอกก็มีหมัดนะครับแล้วก็มีแข้งคอยสกัด
น่าแกครบเครื่องเลยนะครับน้ำพุวันนี้ตัวนิดเดียวครับนอกได้ในมีครับปราสาทชัยกับเงินรางวัลก้อนโตครับได้ไม่ได้ครับมีอะไรก็ต้องใส่แล้วครับเหลืออีก2นาที แจ็คพอตแตกไหมวันนี้อาจจะไม่ถูกหวยครับแต่ว่าถ้าทำได้นี่โอ้หนักกว่าถูกหวยอีกครับพี่บอล
นั่นน่ะสิคุณออสมาเวลาอีกประมาณ2นาที2นาที3ล้านบาทไม่ต้องคิดอะไรมากครับขอ1นับ1นับพอครับปราสาทชัยโอ้แต่ว่าโอ้โหดูน้ำพุดูแม่ลัดเลาะแน่นเหลือเกินดูมาดูสเต็ปเท้าโอ้โหการคอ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 มายังไม่ถึงยังไม่มีโอกาสครับ
เรียกว่าเก๋าเกมจริงๆนะครับน้ำพุพอออกนำไปแล้วนี่ใครก็ต้านยากแล้วนะครับ
เบอร์ต้นๆครับ ไม่มีปัญหาครับน้ำพุไกรสิริภพบ็อกซิ่งครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนปราสาทชัยสิทธิ์จอมยุทธไปได้ครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ ผู้แพ้ก็ไม่เป็นไรครับ กลับไปซ้อมแล้วกลับมาสู้ใหม่นะครับ
พยายามจะเบียดจะปล้ำในเพชรลือชัยก็มีจังหวะการไล่แขนเอาไว้ทำให้ยังตีไม่ถนัดแล้วนี่แหละครับหมัดนี่โอ้โหต่อยท้องต่อยหน้านี่แรงทุกลูกมาดูวงในจะตีได้หรือเปล่านะครับจับได้แต่ยังตีไม่ถนัดแล้วครับกรรมการต้องแยกก่อนครับ
ยกนี้เกมเปิด 100% แล้วนะครับเพชรแสนเก่งนี่ตอนนี้เดินชนแล้วนะครับจากกระบี่อ้อน้ำเงินโอ้อาวุธหนักหน่วงรุนแรงเลยนะครับอำนาจเจริญหากล้มลงไปครับ1ปอนด์ที่ต่อให้มีผลหรือเปล่าครับ119กับ120ครับ
อ้าวนี่ครับมาไฟแดงเครื่องติดแล้วครับตอนนี้มาเริ่มเปิดเกมชนวงในครับวงในเสียบเข้าไป เอาตีเพชรแสนเก่งไฟแดงน้ำเงินเพชรลือชัยกรรมการบอกตีไม่ถนัดแกะออกมาว่ากันต่อกลางเวที
เรียกว่าวงในก็เริ่มจะเบียดจะปล้ำในตีได้เหมือนกันนะครับเพชรแสนเก่งแต่ยังประมาทไม่ได้ดูจังหวะการจับของเพชรลือชัยแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่มวยเข่าอาชีพก็ตามแล้วก็มีหมัดมีศอกด้วยดูครับเดินจะชิงเดินโอ้โหแข้งขวามาอีกแล้วครับวงในก็สู้ด้วยนะครับเรียกว่าครบเครื่องจริงๆครับ
โอ้ยออกอาวุธกันเจ็บเหลือเกินครับเหลี่ยมนี้จับเหนียวตีแต่ว่ามันใกล้เชือกครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่4นะครับออกมานี่โอ้โหออกแข้งต่อยหมัดเป็นการใหญ่แล้วนะครับเพชรลือชัย โอ้เพชรแสนเก่งก็พยายามจะล็อกแล้วก็ปล้ำในตีเข่าเบียดเข้าไปเอาเริ่มจะเบียดได้ดีเหมือนกันนะครับเพชรลือชัยเพชรแสนเก่งจะรับเยอะไม่ได้นะครับมานี่มาเป็นชุดเลยครับ
เร่งกันเต็มที่แล้วนะครับเพชรไหนจะแน่กว่ากันครับเพชรแสนเก่งจากกระบี่เพชรลือชัยจากอำนาจเจริญครับ119กับ120ครับยกนี้นี่สปีดทั้งคู่เลยครับแข้งขวาไปโอ้โหมาแทงเจ็บเลยครับนายล็อกได้เพชรลือชัยตีได้ไหมมายังตีไม่ได้ชัดเจนกรรมการแยกครับ
เอ นี่ครับมายก 4นี่ครับมาวงในครับมวยเข่านะครับฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งโอ้โหแต่ว่าดูว่าก็ตีได้ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับเพราะว่านี่ครับเพชรลือชัยน้ำเงินแหมนอกได้ในมีขวาไปก่อนโอ้ยเพชรแสนเก่ง นี่ครับมาเครื่องเริ่มติดแล้วไฟแดง
เรียกว่าเห็นชัดแล้วนะครับตอนนี้นอกกับในทีมงานของเพชรลือชัยนี่ก็บอกให้เดินออกแข้งต่อยหมัด เพชรแสนเก่งนี่ก็ต้องเบียดปล้ำในนะครับเพราะว่าเข่าอาชีพอยู่แล้วเวลาจับนี่จับดูได้เปรียบแล้วก็แทงเจ็บกว่าครับอาศัยหลักเหลี่ยมดูว่าเพชรลือชัยจะเดินหรือเปล่าไปถอยตั้งรับเอาลูกขวางตีดูครับวงในนี่ชัดเจนนะครับตอนนี้
เข่ากับแข้งครับเพชรแสนเก่งมีเข่ามีลูกยัดไส้เอาปิดมาแม่เหลี่ยมนี้ตียัดเชือกเลย มาช่วงโค้งสุดท้ายเหมือนกันนะครับอีก1 นาทียกที่4ครับอยากจะฉายอยากจะโชว์อยากจะทำอะไรต้องทำเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ มาอย่าลืมน้ำเงินได้1 ปอนด์ได้1 ปอนด์ครับ1 ปอนด์ที่ได้นี่มา จะอาศัยน้ำหนัก1 ปอนด์อาศัยความได้เปรียบตรงนี้หรือเปล่าครับโอ้โหดูครับ อ้าวนี่ครับไม่สนไฟแดงเพชรแสนเก่งโอ้โหสายสวยครับลูกศิษย์พี่บอยสงขลาเอาวงในครับมาตี ไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนครับ
เพชรลือชัยก็พยายามจะเดินนะครับออกแข้งต่อยหมัดนี่แหละครับเป็นจุดขายของเขาเพชรแสนเก่งต้องล็อกเอาไว้ก่อนนะครับโอ้เรียกว่าไม่ประมาทเหมือนกันรู้นะครับว่าหมัดของเพชรลือชัยนั้นยังแรงอยู่ขยับเข้ามาหลุดไม่ได้นะครับหลุดที่โดนทันทีเอาเริ่มจะเดินเบียดด้วยวงในจับได้ดูใครจะแข็งแรงใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากัน3 นาทีสุดท้ายนี่แหละครับ
อยู่ที่ยกนี้เลยครับคู่ที่2ครับมันสนั่นเมืองไปแล้วนะครับเพชรแสนเก่งกับเพชรลือชัยครับ1 ปอนด์มีผลหรือเปล่าครับ มีศอกด้วยเพชรลือชัย เพชรแสนเก่งพยายามจะขวางไว้ล็อกได้ตีได้ไหมแหมยังตีไม่ได้กรรมการออกแรงแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
อ้าวดูครับ โอ้โห นี่ครับมาติดเข้าไปทวนทะเลาะเลยครับฝ่ายน้ำเงินเพชรลือชัยโอ้โห นี่ครับ กรรมการแยกก่อนแยกก่อนเวลาอีกเกือบ2 นาทีครับ
เอาละครับทีมงานบอกให้ออกแข้งต่อยหมัดเยอะๆนะครับเพชรลือชัยขยับเข้าไปโอ้โหพอถึงตัวนี่เจอลูกล็อกลูกขวางเอาไว้นะครับเพชรแสนเก่งดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
สุดๆตั้งแต่คู่แรกคู่ที่2แล้วนี่ครับหันไปทางด้านมุมแดงครับวันนี้ เพชรแสนเก่งลูกศิษย์ของพี่บอยสงขลาครับ หล่อเหลาเอาการเลยครับตอนนี้ชนะคะแนนรุ่นน้องครับเพชรลือชัยปออัมพลนครอุบลไปแบบสนุก เบียดเลยครับนะครับ
เรียกว่ายังคงเบียดเหมือนเดิมนะครับมัจจุราชทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับวงในนี่ก็สู้ด้วยโอ้โห ดูนะครับเริ่มจะล็อกได้สู้กับมวยเข่าแล้วก็กดลงมาตีได้สวยๆเหมือนกันมีศอกสลับครับเพชรบุญอุ้มยังไงนะครับวันนี้เจอรุ่นพี่นี่โอ้โหคู่เลยเรียกว่ามวยเข่ามวยอะไรนี่ผมไม่สนนะครับเพราะว่าผมก็ดวลเหมือนกันครับมัจจุราชบอก
เอาฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรบุญอุ้มฝ่ายแดงมัจจุราชมัจจุราชมาซิมาซิเอากาดสูงเลยเอาแทงไปเพชรบุญเอาเตะไปมัจจุราช เพชรบุญอุ้มเอาเข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับเข้าใกล้ไปเอาโอ้โหฟันเลยนะครับทางมัจจุราช มามัจจุราชไร้เสียงนะไรนี้เอาเพชรบุญอุ้มล็อกไว้ตีไป เอาแทงแทง บดเอากรรมการยังไม่แกะไม่แยกเอาแยกก่อน
โอ้โหนี่ครับ มาสถานการณ์ดูครับมาผัดกันได้เปรียบเสียเปรียบขยับเดินเข้าไปเจาะขาไปก่อนทีนึงมัจจุราชแต่ว่าเพชรบุญโอมขวาคืนโอ้โหนี่ครับแดงนี่เน้นลำตัวเป็นพิเศษเลยครับพี่อลี
เรียกว่ามาแต่ละเม็ดนี่เจ็บๆทั้งนั้นนะครับทั้งลำตัวทั้งใบหน้านะครับแล้วก็วงในนี่นะครับหมัดมาอีกแล้วเพชรบุญอุ้มไปชกในเกมตั้งรับนะครับพอโดนเบียดหนักๆนี่ก็ถอยแล้วก็มีดักแทงทีมงานนี่บอกให้เดินนะครับแต่ยังไม่เดินโอ้โหไม่เดินนี่โดนท้องเข้าไปทำท่าจะหยุดเหมือนกันครับ
เอาไฟแดงนะครับมัจจุราชน้ำเงินเพชรบุญอุ้มมันต้องอย่างนั้นนะครับนี่แหละครับชูชีพตรีโภคาชอบ
ดูว่ายิ่งชกยิ่งแรงหรือเปล่านะครับมัจจุราชเดินเบียดตั้งแต่ต้นยกอีกแล้วนะครับ3ยกที่ผ่านมาก็ถือว่าโอ้โหเบียดสู้กันสนุกเพชรบุญอุ้มจะตกใจไม่ได้นะครับดูจังหวะการปล้ำในโอ้โหลูกนี้กดมวยตัวใหญ่ลงมาแล้วก็แทงสวยๆแล้วครับมัจจุราชเอาเพชรบุญอุ้มต้องเดินบ้างแล้วนะครับไอ้ปากแดงเรานะครับวันนี้ปากยังแดงอยู่หรือเปล่านะครับต้องติดตามครับ
เอายกนี้ยกสี่เอาลุ้นเชือกไม่เอาเชือกไม่เอาแทงไปมัจจุราชเสียบไปเพชรบุญอุ้มเอาล็อกไว้มัจจุราชมาเอาเพชรบุญอุ้มเอาไม่เพชรบุญอุ้มมามัจจุราชไปกรรมการแกะแยกยกนี้ยกสี่ต้องทำแต้มให้ชัดๆเจ๋งๆเอา
ยังชนตลอดโอ้ยมวยหมัดนะครับแต่มีลูกแทงสวยๆเข้าไปนี่ก็ต้องเพชรบุญอุ้มทั้งแข้งทั้งเข่านี่มีโต้มีเบียดมีสกัดเอาไว้ตลอดมาดูกันที่วงในดูจังหวะการจับมัจจุราชนี่โอ้โหโอ้ยมาแล้วครับเริ่มจะตีเริ่มจะฉายเหมือนกันนะครับวงในชุดนี้
เอามาต่อยแล้วเบียดไปเบียดมาเบียดมาเบียดไปเลยนะครับเอาลุ้นลุ้นเอามัจจุราช ดูเข้าแล้วแทงไปเพชรบุญอุ้ม เอาฟันไปแทงมาฟันมาแทงไปเอามัจจุราชมามัจจุราชไปเพชรบุญอุ้มมาโอ้ยยังไงกันยังไงกันมัจจุราชไปมัจจุราชไป มามัจจุราช3 ดอก4 ดอก4 ดอกเอาเสียบไปเพชรบุญอุ้ม มายกนี้ยก4 3 ยกไม่เดินเอายก4ไม่เดินมาเดินยก5เอาลุยทำให้ได้นะทำให้ได้นะ
นี่ครับมาโอ้โห มาเป็นชุดมาเป็นชุดเพชรบุญอุ้มโอ้โหยกนี้มาเดินเร็วถูกอกถูกใจกองเชียร์ครับโอ้แต่ว่าดูครับมาแดงมัจจุราชเก๋ากระดูกประสบการณ์นี่ครับ <laughs> ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเดินเร็วแล้วเริ่มเห็นผลครับฝ่ายน้ำเงิน
มัจจุราชเองก็เดินมา4ยกนะครับยกนี้นี่ออกมาชกในเกมตั้งรับจะรับเยอะไม่ได้นะครับต้องโต้นะครับโอ้โหเริ่มแรงขึ้นมาแล้วเพชรบุญอุ้มมีทั้งแข้งนะครับนำไปก่อนแล้ววงในก็เริ่มจะเด้งตีตีตีโอ้โหเสียงเชียร์นี่สนั่นเวทีเลยครับตอนนี้
มัจจุราชนะครับมัจจุราชบงสว่างเป็นฝ่ายชนะเพชรบุญอุ้มสิทธิ์จ่าอุ้ม เป็นมวยรองคู่เอกวันนี้นะครับ
นี่ครับ ว่าเครื่องเริ่มติดแล้วครับรุ่นพี่ฝ่ายน้ำเงินครับ เพชรลุงสิทธิ์คูโนด ดูครับ วงในไล่แขนสู้กันอยู่ โฟวิน ฝ่ายแดงนี่ครับมาแขน กรรมการธงชัยบอกแยกก่อนแยกก่อน
เรียกว่าไม่ยอมเหมือนกันนะครับวงในโฟวินคอยไล่แขนสู้กับนักมวยรุ่นพี่เพชรรุ่งขยับเข้าไปดูว่าจะมีลูกเตะเจาะยางนะครับหนักๆเหมือนกันแล้วก็มีแข้งมีหมัด ดูว่าโฟวินเองก็ยังไม่รีบร้อนมีแข้งขวานี่โอ้โห แม่นนะครับไม่ใช่ว่าตีหน้าอย่างเดียวนะครับแข้งขวานี่ออกแต่ละดอกก็เจ็บๆทั้งนั้นเลยครับ
อ้าวเพชรรุ่งขยับไปอีกหันหลังนะครับน้ำเงินไฟแดงโฟวิวแดง อ้าวขยับ อ้าวติดแล้วขวาไปจับนี่นะครับหักคอไม่สาเททิ้งเลยเทกระจาดเลยนะครับทางโฟวิว เทเพชรรุ่งอ้าว โฟวินแดงนะครับน้ำเงินเพชรรุ่งขยับอีก อ้าวโฟวินอ้าวถีบไปทีนึง มาอ้าวเพชรรุ่งเตะขามา โฟวินอย่าขาเดี้ยงนะอย่าขาเดี้ยงนะโฟวินอ้าวเตะขาอีกอ้าว
อ้าวโอ้โหดูครับมาขู่เลยครับโอ้แต่ว่าโฟวินไม่ตกใจครับไม่ตกใจเพราะเขาลูกชายแชมป์ใจเพชร ทีบยันไปเสียหลักเล็กน้อยครับเพชรลุง ว่าสถานการณ์นี้มันยังไม่จากไม่หนีไปไหนกันเลยครับคู่ขี้สูสีตลอดเลยครับตอนนี้คู่เอกนำรายการอ้าวดูครับวงในจับแขนเสียบเข้าไปก่อนได้ นี่ครับคนละเข่าคนละเข่าตี ไม่ถนัดครับกรรมการธงชัยแกบอกแยกก่อนสู้กันต่อกลางเวที
มาถึงตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกจริงๆนะครับคู่เอกนำรายการวันนี้โอ้โหทั้งนอกทั้งในในชิงจังหวะออกกันสู้กันโอ้มาเลยครับเริ่มจะมาล้ำหนักๆล้ำแรงๆแล้วนะครับเพชรลุงแทงเข้าไปวงในล็อกได้ตีได้ไหมโอ้ยเด้งตีเข้าไปจะดิ้นหลุดไม่หลุดมาได้เหลี่ยมช่วยครับโอ้โห วันนี้โฟวินเองก็มีแก้เกมมาดีเหมือนกันครับ
มีลูกเฮงมีลูกเฮงเอาเหวี่ยงล้มไปอยู่บนเลยนะครับเพชรรุ่งอยู่ข้างล่างเอาเดินอีกเพชรรุ่งตั้งโต๊ะเอาฮุกมาแทงไป เอาโฟวิวมา เอาเพชรรุ่งโฟวินเอาล็อกไว้ล็อกตีตีเด้ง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 เอาตีไปเพชรรุ่งเอาโฟวิวกรรมการแกะแยก ลุ้นกันต่อนะครับยกนี้ยกสี่ เอาเพชรรุ่งเข้าใกล้ไปเรื่อยโฟวินขยับขยับขยับ เพชรรุ่งลงดานไปทีหนึ่งขวาเอาเพชรรุ่งไล่อีกเข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับหายใจรถต้นคอไปโฟวินเอาอย่าดังแต่ถีบไปทีหนึ่งโฟวิน เอาเพชรรุ่งต่อยแทงมาโฟวินตีคือโต้ตีไป ดูดีดูดีตีมาโฟวิวเอาเพชรรุ่งมา มาติดเชือกนะครับดิ้นไม่ออกดิ้นไม่ออกนะครับเอาเข้าไปเรื่อยนะครับเพชรรุ่งแม่แต่ว่า จะเข้าทางอ่ะ โฟวินแกก็ออกไปเรื่อยนะ แม่ลีลาการชกนี่ดูดิสีหน้าแววตานี่ happy happy เอา
โอ้โหดูครับว่า วันนี้ดูครับว่ารุ่นพี่ฝ่ายน้ำเงินครับตอนนี้ ก็หาจังหวะเหมาะเหม็งเหมาะเหม็งครับว่ามวยเข่าแต่ว่าเครื่องร้อนช้าครับไฟนี้
เรียกว่าพยายามจะเบียดจะชนโดนความรวดเร็วนะครับของรุ่นน้องมีลูกถีบนี่คอยทำลายจังหวะแล้วก็ดักแทงออกซ้ายทีขวาทีไม่ปะทะด้วยตรงๆวงในก็คอยไล่แขนเอาไว้รัดเอาไว้ทำให้เพชรรุ่งนะครับโอ้โหระยะหลังนั้นสดมากแต่วันนี้มาเจอกับโฟวินรุ่นน้องทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแหละครับ
อ้าว แม่ กรรมการดูคะแนนเรียบร้อยแล้วก็ชูมือให้แดงนะครับโฟวินมรัตนบัณฑิตเป็นฝ่ายชนะเพชรรุ่งสิทธิ์ครูโนดไปนะครับ
ครับผมนี่ครับวันนี้4คู่มาสนุกมากเลยครับ